นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง ร้อนรักสามีจอมหื่นตอนที่สิบเอ็ด เข้าวันที่สามหัวใจของเดนิสเริ่มทำงานและเต้นได้อย่างเป็นปกติมากขึ้น ทำให้ชอนคลายความกังวลลง ถึงอย่างนั้นเดนิสก็รู้สึกตัวเพียงนิดหน่อยแล้วก็หลับไปอีก แพทย์จึงแนะแนวทางเรื่องการผ่าตัด และตอนนั้น ชอนก็อยู่ฟังด้วย พ่อเห็นด้วยนะชอน เดี๋ยวนี้หมอเก่งๆมีเยอะ ได้ยินเช่นนี้ชอนก็พยักหน้ารับ เขาและมณฑลคอยฟังแนวทางและการตอบรับการแก้ไขในแพทย์ที่ให้พร้อมกับหาข้อมูลไปด้วย ขอบคุณคุณหมอมากครับ ชอนได้ข้อมูลมากเกินพอ จึงเอ่ยขอบคุณคุณหมอ เขายังมีวิธีช่วยบิดาของเขาให้พ้นจากวิกฤตไปได้ และเพราะว่าบิดาของเขายังคงหลับอยู่ เขาจึงลงนั่งอย่างหมดแรง เพราะว่าชอนกลับไปอาบน้ำให้สบายตัวดีกว่านะ แล้วค่อยกลับมาใหม่ ยายมณีก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ มณฑลพยายามเกลี้ยกล่อมคนที่ยังคงเคร่งเครียด ให้รีแลกซ์มากยิ่งขึ้น ครับ เขารับคำง่ายๆ และกลับมาที่บ้านที่ที่ภรรยาของเขายังอยู่ที่นั่น โดยมณฑลขอตัวกลับไปทำงานแทนเดนิส พอมาถึงเขาก็เดินมาหามณี เขาพบกับภรรยากำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคน เสียงหวานๆของเธอทำให้เขาถึงกับขมวดคิ้ว ค่ะ พี่เอก อ๋อ จะกลับมาแล้วเหรอคะ แหม แมนี่อยากเจอพี่เอกเร็วๆจังเลยค่ะ มณีพูดคุยด้วยท่าทางที่ร่าเริง จนกระทั่งรู้สึกว่ามีใครบางคนจ้องมองอยู่ จึงหันกลับมามอง เธอจึงพบว่าสามีของเธอกำลังยืนจ้องเธออยู่ มาถึงแล้วก็มาเยี่ยมเยียนเมนี่บ้างนะคะ เมนี่ต้องวางสายแล้ว ขอโทษทีนะคะพี่เอก เธอพูดตัดบทแล้วรีบกดวางสายเมื่อชอนจ้องเธอแบบโกรธจัด ดีจังเลยนะ พ่อของสามีนอนป่วยอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู แต่ลูกสะใภ้กลับร่าเริงคุยโทรศัพท์กับชายคนอื่น เขาพูดอย่างประชดประชัน หวังว่า หวังว่าจะกลับมาหากำลังใจจากภรรยาสุดที่รัก แต่เธอกลับพูดคุยกับผู้ชายคนอื่นต่อหน้าเขา อย่ามาหาเรื่องนะ ฉันไม่ใช่หมอ และฉันก็ไม่ได้คุยกับชายอื่น พี่เอกคือพี่ชายที่สนิทกันมากกับครอบครัวของฉัน แต่คุณก็ไม่ใช่สาวโสดแล้ว ที่จะมาพูดมาคุยกับชายอื่นแบบนี้ เขายื่นหน้าไปพูดกับเธอด้วยท่าทีอันคุกคาม ถอยไปนะ มณีตวัดเขา ฉันทำงานคุณก็เห็น ฉันได้รับโทรศัพท์ ก็รับตอนที่คุณมาเนี่ยแหละ มีโทรศัพท์จะไม่ให้ฉันรับได้ยังไง คุณนี่งี่เง่าที่สุดเลยชอน จบคำพูดของเธอ คนงี่เง่าที่ชื่อชอน ก็ถลาเข้าหาเธอ เขารวบร่างเธอไว้ แล้วแบกร่างเล็กของเธอไปยังห้องนอน มณีทุบหลังทุบไหล่ของเขา ส่งเสียงกรีดร้องไปตามทาง จนบรรดาคนรับใช้ออกมาดูแต่ไม่มีใครคิดว่าทั้งสองทะเลาะกัน เพราะทั้งคู่ก็ไม่เคยมีท่าทีทะเลาะกันให้ใครเห็นมาก่อน พอมาถึงห้อง เขาก็ปิดล็อกประตูไม่สนใจว่าเธอจะดิ้นจะร้องหรือจะทุบเขายังไง เขาทุ่มเธอทีเดียว เธอก็นอนแผ่ดาบนเตียง จนต้องร้องโอยออกมา นี่จะบ้าหรือไง เธอตวาดแวด รู้สึกมึนไปหมด และเขาก็โถมร่างเข้ามาทับเธอไว้ ก่อนจะกดจูบลงไปอย่างแรง เขาโกรธที่เธอไม่ดูแลเขากับพ่อ ทั้งที่ตอนที่เธอป่วยเขาก็ดูแลเธออย่างดี แต่ตอนนี้ตอนที่เขาอยากได้กำลังใจจากภรรยา เธอกลับไประรื่น พูดคุยอยู่กับชายอื่น โดยไม่เห็นแก่หน้าสามีเลยสักนิด ส่วนมณีไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้จะได้เรี่ยวแรง แม้จะได้เรี่ยวแรงลงเรื่อยๆ แต่เธอก็ยังพยายามทุบและผลักอกกว้างของเขา ชอนเคล้นคลึงอกบัวตูมอย่างย่ามใจตามแต่อารมณ์ร้อนๆของเขา เขาทำให้เธอแทบบ้าคลั่ง นานแล้วที่เขาไม่แตะต้องตัวเธอ นอกจากหาเศษหาเลยเล็กๆน้อยๆ เป็นเพราะเธอป่วย ตั้งแต่แต่งงาน เขาถอดเสื้อของเขาออกอย่างใจเย็น จงใจจะทบทวนบทรักต่อเธอ ตอกย้ำให้เธอรู้ว่าเธอคือภรรยาของเขา และเธอไม่สมควรจะไปหัวร่อต่อกระซิก ทำท่าระรื่นอยู่กับผู้ชายคนไหน ให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ เธอเห็นจังหวะดีที่เขากำลังถอดเสื้อผ้าเตรียมจะอยู่ในชุดวันเกิด จึงกระโดดลงจากเตียงทำท่าจะวิ่งหนี ก็ได้แต่ทำท่าเพียงเท่านั้น จะหนีไปไหน เขากระชากแขนเธอกลับมา มณีซึ่งไม่ทันระวังตัวจึงเสียหลักแล้วล้มลงบนที่นอน ไม่ต่างไปจากท่าเดิมนัก ปล่อยนะ ฉันจะไปนอนห้องอื่น เธอทุบเขาอีกครั้ง เลิกคิดไปได้เลย เขาตะโกนใส่เธอบ้าง แล้วเขาก็ใช้ตาสีเทาหื่นๆ มองรูปร่างที่เขาคิดถึงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ตลอดมา เขาเอาแต่คิดถึงเธอ เขาอยากจะกลับมากอด มารักเธอให้หายอยาก แต่เพราะโอกาสไม่เคยเอื้ออำนวย ทำให้เขาต้องเก็บความต้องการมาโดยตลอด พอเขาเครียดมากๆ บวกกับความคิดถึง และอาการที่หึงหวงของเขานั้นก็ทำให้เขาแสดงออกอย่างหื่นหิว เขาดึงกระโปรงตัวสวยขึ้น ลูบไล้สัมผัสอย่างจับจ้วงย่ามใจ ในขณะที่เธอทำอะไรไม่ถูก นอกจากจะบิดตัวไปตามแรงดิ้น และอารมณ์วาบหวามที่เขาสร้างขึ้น อย่า อย่ามารุ่มร่ามกับฉันนะ เขาได้ยินดังนั้นก็ยิ้มมุมปากอย่างจะเยาะเย้ย กระชากสาบเสื้อทีเดียว กระดุมทุกเม็ดก็ขาดติดมือ หญิงสาวกรีดร้องด้วยความตกใจ แววตาสีเทาหื่นหิว เขามองอกอิ่มทะลักล้นบราเซียด้วยความด้วยดวงตาที่ลุกวาว เขาคิดถึงรสรักรสหวานจากเธอมิรู้คลาย คุณนี่มันป่าเถื่อนที่สุด พอสิ้นคำของเธอเขาก็หัวเราะออกมา คนแบบคุณต้องเจอผู้ชายป่าเถื่อนแบบนี้แหละมันถึงจะเหมาะ เขาตอบกลับอย่างไม่ไว้หน้า หญิงสาวกัดฟันกรอดอย่างโกรธจัด เธอคำรามในลำคอกรีดเล็บคมๆลงบนหลังบนไหล่ของเขา ทว่าเขาทำเพียงส่งเสียงซีดปากเพียงครั้งเดียว เขาก็คว้าข้อมือของเธอได้สำเร็จ จึงรวบมือของเธอไว้ด้วยมือเดียวและจัดการกับบราเซียตัวนั้นด้วยอีกมือจนความงดงามปรากฏขึ้นเต็มสายตาของเขา ก่อนที่เขาจะก้มลง เพื่อชิมความหอมหวานตามแต่ใจต้องการ สวยที่สุดเลยเมียจ๋า เขาเอ่ยปากชม และมันทำให้คนที่ไม่ยินยอมต้องอ่อนระทวยลงเพราะบทรักของสามี เขาจับจ้วงรุนแรงแค่ในคราแรกก่อนจะอ่อนโยนลง แล้วเธอก็ต้องเคลิบเคลิ้มไปกับจังหวะเพลงรักที่สามีมอบให้ เขาชิมรสหวาน เขาชื่นชมความงาม ก่อนจะมอบความเป็นเจ้าของให้กับเธอ หญิงสาวตอบรับเขาอย่างลืมอาย ช่วงที่เขาครอบครองเธออย่างเต็มรัก เขาก็ตอกย้ำให้เธอยอมรับกับเขาเองว่าเธอไม่ควรให้ท่าชายอื่น เพราะเขาเป็นเจ้าของของเธอเพียงคนเดียว แม้เขาจะตอกย้ำซ้ำๆ เธอก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจะตอบรับสามีจอมป่าเถื่อนของเธอ กระทั่งเขาพาเธอไปพบกับความสุขสม ในเวลา อีกไม่นานเกินรอ จบแล้วนะคะ ร้อนรักสามีจอมหื่นเนาะ ก็ตอนนี้เป็นตอนที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนอะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะตายังฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้ เอ่อ มีเงินเดือนนะคะ แล้วก็มีแรงที่จะเขียนต่อไปเนาะ ถ้าถามว่ามีกี่ตอนนะคะ ตายังตอบไม่ได้เนอะ เพราะว่าตายังเขียนอยู่ทุกวันนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ